แฟนใหม่หน้าคุ้นๆอ่ะคุย ส่งเพลงให้แฟนเก่าหนึ่งเพลงหนูขอสักคนละหนึ่งเพลงได้ไหมคะอ่าเริ่มละ
แฟนใหม่หน้าคุ้นค่ะ
แฟนใหม่หน้าคุ้น
นางแมวยั่วสวัสดค่ะ
ๆนางแมวเยื่อซัว
ยังโสดค่ะยังโสดค่ะเพราะไม่เคยมีแฟนเก่า
วายยังโสดถ้าไหนหนูขอแบบสักหนึ่งท่อนที่แบบชอบในเพลงนี้อ่ะขอสักคนละหนึ่งท่อน
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคุณเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
บอกว่าไม่มีอะไร
แรงเนาะแฟนใหม่หน้าคุ้นๆอ่ะคุย อันนี้ได้อันนี้ได้ได้
ไปไป ไปลงนรกซะเถอะค่ะ แต่ขอไม่เรียกที่รักนะคะ ขอไม่เรียกที่รักนะคะ
ยังโสดโสดอยู่
ยังโสดโสดอยากเอารัก
แอบโปรโมทโปรโมท
อุ้ย
หมดเลยค่ะ
สอบหมดเลย จริงๆสอบหมดเลย
นี่ก็โสดค่ะโสดโสดสี่เนาะโสดสี่เนาะ ขอว่าทั้งสามคนได้ไหมคะ
ปึ้ง
นี่ค่ะวาร์ปตึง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 เพราะอะไรยังโสดโสดอยู่ตรงนี้
ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรด